คิดดูดิเนี่ยพลาสติกอย่างดีด้วยนะเกรดดีด้วยนะ
ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ วัดอะไรนะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ สวัสดีค่ะ มาขอพรค่ะ
เห็นหมวกไหมคะโอ้ยโทษ
มาขอพรค่ะ นี่ค่ะ ดารานะคะ
เซเลบเซเลบ
<laughs> ดารานะคะ สวยมาก ดีค่ะดี ดีหมดค่ะ ดีทุกอย่างค่ะเฮงเฮงรวยรวย
เอไม่ถ่ายรูปกูบ้างเลย เอกูเอ
<laughs> มีความสุขมาก ขอพร ไหว้พระ